สวัสดีค่ะ จากเซลล์มะนาวฮอนด้านะคะ ตอนนี้นะคะมะนาวกำลังพาทุกคนนะคะ มาชมมาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคันนี้นะคะมะนาวจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะปลายทางนะคะส่งที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็น Honda City รุ่น SV นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 665,000 บาท รวมค่าสี 10,000 ก็เป็น 675,000 บาทนะคะ ซึ่งคันนี้ของลูกค้ามะนาวนะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเช็คเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อน คันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวมีติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ ไฟตัดหมอกจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ติดตั้งแล้วนะคะ ทั้งสองด้านเนาะ ตอนนี้มะนาวสตาร์ทรถอยู่นะคะ ก็จะมีไฟ daylight ติดอยู่เนาะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ฟิล์มดำนะคะ ความเข้มบานหน้า 60% นะคะ รอบคัน 80% ติดตั้งคิ้วกันสาดแล้วนะคะ เรียบร้อยคิ้วกันสาดเป็นของแท้นะคะ โอเค คันนี้ไม่ได้ติดตั้งคิ้วบันไดนะคะ เงื่อนไขขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างมะนาวและลูกค้านะคะ ซึ่งรถแต่ละคันจะติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างกันนะคะ สำหรับคันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดแล้วนะคะ เรียบร้อยเวลาที่เราถอยก็จะมีสัญญาณดังนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะสปอยเลอร์ลูกค้ามะนาวเลือกเป็นสปอยเลอร์แบบ RS นะคะ ซึ่งสามารถแจ้งมะนาวได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ หรือว่าจะทำเป็นสีตัดสีดำก็ได้นะคะ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นของแถมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมรถนะคะ หมอนรองคอ1คู่นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องมือเนาะถุงเครื่องมือ แล้วก็สีดำๆตรงนี้นะคะ ทุกคนเรียกว่าถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายสัมภาระเนาะ เปิดใต้ถาดท้ายนะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ แล้วก็ชุดแม่แรง สำหรับคันนี้ลูกค้ามะนาวเคลือบสีพ่นกันสนิมให้แล้วนะคะ1ครั้งก่อนรับรถนั่นเอง นี่ก็จะเป็นมุมด้านหลังนะคะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ติดตั้งแต่สปอยเลอร์เนาะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ มีมาให้จากโรงงานแล้ว ปูผ้ายางแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ เช็คผ้ายาง สำหรับรุ่น SV นะคะ ก็คือถ้าภายในเขาก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็น two-tone แล้วก็เป็นหนังเนาะ นะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นหนัง แล้วก็ส่วนเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ภายในสี two-tone นะคะ ตัดกันดำเบจเนาะ โอเค ตรงนี้มาตรวัดนะคะ ปุ่มสตาร์ทรถแล้วก็ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามะนาวนะคะ ซื้อติดตั้งเป็นของแท้นะคะ ติดตั้งของแท้ก็จะสามารถเปิดสวิตช์ที่ก้านไฟได้เลยนะคะทำการ เปิดตรงนี้นะคะ หมุน1แป๊กเนาะแล้วก็อย่าลืมเปิดไฟหรี่นะคะ ไฟตัดหมอกจึงจะติดเนาะโอเคเดี๋ยวมะนาวพาไปเช็คดูนะคะว่าไฟตัดหมอกเราติดไหม ติดนะคะ ไฟติดทั้งสองด้านนะคะสำหรับไฟตัดหมอกที่ลูกค้ามะนาวติดตั้งเพิ่มเติม รุ่น SV นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงทัชสกรีนนะคะ ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay ระบบแอร์นะคะ มีแอร์ออโต้ให้ด้วย ช่องจ่ายไฟสำรอง 1 ตำแหน่งนะคะ ช่องUSB มีด้วยกัน 2 ตำแหน่ง แต่ช่องนี้ก็เอาไว้ เชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของถ้าเราจะแบบว่าใช้งาน Apple CarPlay นะคะ ต้องเสียบช่องนี้เท่านั้น ตำแหน่งช่องวางแก้วน้ำนะคะ Idle Stop Econ Mode Console Gear นะคะ แล้วก็ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับกุญแจหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดด้วยกัน 2 ดอกนะ แล้วก็เดี๋ยวมันน่าจะมีเอกสารให้ลูกค้าเซ็นกลับนะคะ ก็ บุ๊กนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องพกติดไว้ที่รถนะคะ เพราะในนี้ก็จะมีทั้งสมุดรับประกันนะคะ มีเล่มคุมป้ายแดงเนาะ แล้วก็เอกสารคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ พรุ่งนี้เตรียมรอรับรถสวยๆที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ